มากๆน่าจะปวดใจแบบปวดมากๆจริงๆนะฮะทุกคนครับ คือปวดแบบ ปวดจริงๆอ่ะ คือปวดจริงๆอ่ะทุกคน มันไม่ได้แบบ คือเฮ้ย เฮ้ย เงินหายไปขนาดนี้เงินที่ฉันทำบุญไปขนาดนี้แล้วเงินไม่เหลือเลยตายหาแล้ว มันตายหาแล้วครับทุกคนมันไม่เหลือแล้วจริงๆแล้วจะมันทำยังไงนะฮะอ่ะช่วยกรุณากดหัวใจให้ผมด้วยนะครับกดของขวัญด้วยนะฮะใครที่เข้ามากดหัวใจแล้วก็กดของขวัญให้พี่เคนโดด้วยนะครับกดหัวใจแล้วก็กดของขวัญให้เคนโดด้วยนะฮะกดหัวใจแล้วก็กดของขวัญให้ด้วยนะครับ หัวใจและของขวัญให้ด้วยนะฮะทุกคนครับกดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นข่าวดังในวันนี้ก็คือเรื่องของคุณกฤษอนงค์จำกฤษอนงค์ได้ไหมครับที่มีข่าวว่าตบทรัพย์บอสพอลวันนี้มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าศาลไม่ให้ประกันตัวนะครับ หลังโดนคุกสามปีไม่รอลงอาญาด้วยเหตุความเสียหายมีมูลค่าสูงเกรงว่าเจ้าตัวจะหลบหนีนะฮะคือยายกฤษอนงค์เนี่ยก็เป็นคนที่ออกมาพูด แบบปากเก่งมากจำได้ไหมจำได้ไหมนะฮะแม่นางว่าทั้งปวดใจทั้งช็อกเลยค่ะสำหรับคนทำบุญนะฮะจำคุกสามปีนะครับปวดหัวตึ๊บเลยสำหรับกฤษอนงค์กฤษอนงค์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของขายตรงเครือข่ายออนไลน์และนางก็ไปตบทรัพย์นะฮะ อันนี้พูดได้เลยนะครับเพราะว่า มันมีมูลนางเคยทำแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่ครั้งนี้ นางที่ทำและเป็นข่าวก็คือของดีไอคอนไงมันเป็นข่าวมาแล้วนางก็ปากแซบนะฮะบอกว่าอุ้ยอะไรต่างๆนานาตอนนั้นกูก็จำไม่ได้ว่านางพูดอะไรแต่รู้ว่านางปากแซบมากแซบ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 ทั้งเพชรทั้งแซบแซบโทรถึงสวงเป็นไงฮะโดนจับนะฮะเป็นไงฮะโดนจับโดนจับนะครับแล้วก็ติดคุกไปด้วยวันนี้นะฮะก็ศาลไม่ให้ประกันตัวนะครับโดนคุกสามปี ตบทรัพย์ ตบทรัพย์เลยนะฮะ ขยี้กิจอนงคักๆเลยนะครับคือคงไม่ต้องขยี้หรอกนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นอาชีพของนางนางเป็นคนที่เข้ามาในวงการเครือข่ายนางมี เอ่อเขาเรียกว่ามีตำแหน่งอะเนาะในวงการเครือข่ายขายตรงอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วนางก็จะชอบเข้ามา ผมเนี่ยได้รับ ได้รับสารนะฮะ กิจอนงค์ครับผมได้รับสารจากสยามแอฟโรที่เชียงใหม่ เธอก็ไปทำแบบนี้กับสยามแอฟโรมาแล้วก่อนที่จะทำกับดิไอคอนแต่ไม่เป็นข่าวไงเพราะว่าไม่มีคนให้ข่าวแต่กูรู้เพราะอะไรเพราะผู้เสียหายเขามาบอกกูไงว่ากิจอนงค์เคยไปทำแบบนี้กับวงของสยามแอฟโรที่เป็นแชร์ลูกโซ่เหมือนกันนะฮะ ทำแบบเดียวกันเลยทำแบบเดียวกันเลย คือผู้เสียหายใครที่ติดตามผมนะฮะแล้วก็เห็นผมทำเรื่องสยามแอฟโรอ่ะนะฮะตอนนี้ก็ยังวนเวียนวนเวียนผู้เสียหายก็ยังแบบยังไม่ได้ความยุติธรรมนะครับมีครั้งหนึ่งเนี่ยกฤษอนงค์ก็เคยเข้าไปทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะ วันนี้นะครับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ได้มีการ เป็นโจทก์ฟ้องนะฮะนางสาวกฤษอนงค์ฐานตบทรัพย์นะฮะบอสพอล ต่อมาศาลพิพากษาตัดสินจำคุกนะฮะกฤษอนงค์เนี่ยในข้อหาเป็นตัวกลางเรียกรับผลประโยชน์สามปีไม่รอลงอาญาแต่นางสาวกฤษอนงค์ให้การเป็นประโยชน์จึงลดโทษเหลือสองปีไม่รอลงอาญาส่วนข้อหากรรโชกทรัพย์ยกฟ้องโดยจำเลยยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์นะฮะต่อมาศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตเนื่องจากพิเคราะห์ข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าค่าเสียหายมีมูลค่าสูงศาลชั้นต้นลดโทษจำคุกหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยนะฮะระหว่างอุทธรณ์มีเหตุอันควรที่เชื่อว่าจะหลบหนีแน่นอนจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยระหว่างอุทธรณ์ให้ยกคำร้องนะครับ ทุกคนฮะมึงอย่าไปเอาเงินคนอื่นนะครับ มึงต้องทำมาหาแดกด้วยตัวมึงเองนะครับ ใครที่ลิเอาเงินคนอื่นเนี่ยจบไม่สวยทั้งสิ้น แย้มก็เอาเงินคนอื่นมาปนเปื้อปนเปื้อตัวเองแล้วก็น้องหมีน้อยเป็นไงล่ะสุดท้ายกูว่าแย้มก็ติดคุกจนตอนนี้อายุเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเนาะมึงจะติดเท่าไหร่อ่ะนะฮะมันจะติดเท่าไหร่อ่ะยังต่ำมาก็คือน่าจะติดตลอดเนาะก็คงไม่ได้ออกมาแล้วหรือมั้งหรือยังไงนะฮะฉันจะฉันจะต้องพูดว่ายังไงคือติดคุกตอนอายุเจ็ดสิบสมมติติดอีกยี่สิบนะฮะ เก้าสิบปีได้ได้ได้เป็นอิสรภาพอะคุกอ่ะเพื่ออะไรอ่ะปลายชีวิตของพวกมึงต้องการอะไร มึงต้องการความสุขสบายกันทั้งนั้นแต่มึงต้องสุขสบายด้วยน้ำพักน้ำแรงของมึงเองมึงต้องสุขสบายด้วยเงินที่มึงหามาเองด้วยสุจริตนะครับถ้ามึงหาเองด้วยสุจริตโดยไม่ได้ไปคดโกงใครมึงก็สุขสบายในบั้นปลายชีวิตของมึงได้แต่ถ้ามึงไปคดโกงใครสุดท้ายเวรกรรมก็ตามทันนะฮะเหมือนแย้มแย้มออกมาแปดร้อยแย้มคิดว่าแย้มจะสุขสบายในบั้นปลายชีวิตหรือยังไงวันนี้แย้มต้องติดคุกแล้วน่าจะติดคุกน่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะฮะนะฮะน่าจะตำคุกไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีแล้วมึงเอ้ยมึงจะต้องอยู่ในคุกเนี่ยนะฮะในสภาพที่แก่คาคุก แล้วชีวิตจะยังไงชีวิตจะยังไงฮะ กฤษอนงค์ ไปได้เงินเข้ามาแล้วสุดท้ายก็ต้องติดคุกอีกสองปีสามปี และยังมีคดีอื่นอีกหรือเปล่า สุดท้ายแล้ว ทำมาหาแดกด้วยตัวเองนะฮะ ติดคุกแล้วเงินที่จะเอาจะเอาไปจะเอาที่ไหนชดใช้เขาพี่ลินครับ ตำรวจเขาก็ตามยึดทรัพย์นะฮะ ตำรวจก็ตามยึดทรัพย์เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจเองนะครับก็ต้องประสานกับทางปปงที่จะดูแลเรื่องของการยึดทรัพย์นะฮะเหมือนกับดีไอคอนนะครับถึงแม้ว่าอยู่ข้างในก็ถูกยึดทรัพย์แหลกเลยนะครับเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วก็โดนอีกนะฮะแต่ไม่เป็นข่าวปปงก็จะยึดทรัพย์ยึดทรัพย์ยึดทรัพย์มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอามาให้กับผู้เสียหายมันก็มีกระบวนการในการยึดทรัพย์อยู่นะฮะไม่ใช่ว่าปล่อยมันติดคุกแล้วก็ไม่สามารถยึดได้อย่าง เค โฟร์ นะฮะอีนางเต๋เนี่ยก็โดนยึดทรัพย์จนหมดสิ้นเนื้อประดาตัวเหมือนกันออกมาก็ไม่เหลือเหี้ยอะไรนะครับเพราะว่าตำรวจก็ยึดหมดปปงก็ยึดหมดนะฮะทุกคน คู่หูเขากูว่าแล้วอีไออีไอต้องถามแน่ๆเลยอ่ะกูพยายามไม่จั่วนะฮะกูขี้เกียจจั่วนะครับเพราะว่ากูก็ไม่อยากจะมีเรื่องกับเขานะฮะกูก็ไม่อยากจะจั่วอะไรมันเงียบก็เงียบก็แล้วแต่นะฮะกูขี้เกียจเสือกนะครับแล้วคู่หูเหรอ ไม่รู้ กูไม่รู้แล้วกูก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าก็อยู่ด้วยกัน ทำไมอ่ะ นะฮะเนี่ยเห็นไหมพวกมึงถามกันมาใหญ่เลย นะฮะพวกมึงถามกันมาใหญ่เลย แล้วทำไมอ่ะกูต้องพูดอ่ะ กูขี้เกียจ ถ้ากูพูดเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ฟ้องกูนะฮะฟ้องอีกหมิ่นประมาทอีกอะไรต่างๆนานากูไม่พูดขี้เกียจรำคาญนะกูเอาไว้ใช้ในคดีใหญ่ๆดีกว่าเวลาจะแฉอะไรแบบสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องใช้ เรี่ยวแรงแล้วก็จะต้องโดนหมิ่นประมาทเอาไว้โดนในคดีใหญ่ๆดีกว่ากูจะได้ไปขึ้นศาลให้มันคุ้มหน่อยไม่ใช่ว่าโดนหมิ่นประมาทจากคนคนนี้ซึ่งกูคิดว่ามันซ้ำซากมากๆมันซ้ำซากมากๆแล้วมึงไม่ต้องไปเสือกมากแล้วก็เป็นคดีที่มันไม่ได้ประโยชน์ต่อสังคมไม่ได้ประโยชน์ต่อสังคมไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนอะไรเท่าไหร่นะฮะกูคิดว่ากูเอาเครดิตกูเนี่ยไปแฉเรื่องที่มันมีประโยชน์ต่อประชาชนและมันฟ้องหมิ่นประมาทมากูจะได้ขึ้นศาลสู้กับมันแบบสนุกหน่อยนะฮะสู้กับอีพวกเคี้ยเนี่ยสนุกหน่อยนะฮะไม่ใช่ว่าให้กูโดนบ่อยๆเนี่ยกูก็ขี้เกียจนะนะฮะให้กูโดนบ่อยๆกูก็ขี้เกียจนะให้กูโดนแบบอ่ะหมิ่นประมาทในคดีใหญ่ๆก็แล้วกันให้มันแฉแล้วก็ให้มันขุดคุยแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะฮะมึงเข้าใจกูใช่ไหมนะมึงเข้าใจกูใช่ไหมนะฮะ คดีแม่ตั๊กโดนยึดไหมฮะโดนจ้าคดีแม่ตั๊กโดนยึดจ้าโดนยึดแหลกลานเลยจ้าแต่จะยึดหมดไม่หมดไม่รู้แต่โดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะทุกคนสวัสดีคุณเคนโดนะฮะขอสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นขอบคุณพี่อ้อยทิพย์ด้วยนะครับ คือกูไม่ได้กลัวนะฮะเรื่องของการขึ้นศาลใดๆนะครับทุกวันนี้กูก็ฟ้องไปฟ้องมากับไอ้เหี้ยตัวหนึ่งอยู่นะครับก็คือประมาณสิบคดีนะฮะก็ไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่า มึงทำเลวกับกู กูก็ต้องจัดการมึง คนอย่างกูไม่เคยกลัวนะฮะถ้าเกิดว่ากูไม่ได้ผิดและกูไม่เคยผิดอยู่แล้ว เพราะสันดานกูดี นะฮะพ่อแม่กูสอนมาดีกูไม่เคยผิดนะฮะ กูสู้อยู่กูสู้แหลกเหมือนกันกูไม่ได้กลัวนะกูไม่ได้กลัวนะครับกูสู้แหลกเลยใครที่มาใส่ร้ายป้ายสีดิสเครดิตกูกูก็ฟ้องกลับมันฟ้องมากูก็ฟ้องกลับนะฮะตอนนี้สิบคดีกูก็ไม่กลัวนะครับมึงไปสืบเองก็แล้วกันเป็นข่าวทั่วประเทศมาไม่รู้จะกี่เดือนตัวกี่เดือนแล้วกวนส้นตีนกูตลอดนะครับอ่ากวนส้นตีนกูตลอดนะฮะและประวัติมึงเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยนะฮะมึงก็ไปเช็คกันเอาเองก็แล้วกันกูก็ไม่อยากจะพูดนะครับ กูไม่อยากจะพูดนะฮะ แต่มึงเช็คประวัติกูได้นะครับ มึงเช็คเลย เหนื่อยหน่ายกับอีพวกนี้นะครับแต่กูก็ไม่กลัวอยู่ดีนะฮะ เดี๋ยวหน้าช้ำหมดนะฮะมาดามบอกเนี่ยมีคน ติดต่อมาเรื่องหนึ่งอ่ะ ไอ้บอกว่าเปิดหน้าสู้ใช่ไม่เคยปิดหน้าเลยหน้าหล่อไงนะฮะเวลาไปขึ้นศาลสื่อมวลชนก็ชอบตามไปเหลือเกิน นะฮะไม่รู้อะไรกับเคนโดเวลาเคนโดขึ้นศาลนี่สื่อเนี่ยอ่ะมึงลองไป search คำว่าเคนโดขึ้นศาลดิแม่งแบบสื่อแบบไปทำเต็มเลยไปทำข่าวเต็มไปหมดเลยทุกวันนี้ข่าวนะเวลา search ชื่อเคนโดนะนอกจากบริษัทที่กูทำนะฮะเคนโด Global แล้วเนี่ยก็จะมีแบบมึงมึงลอง search คำว่าเคนโดขึ้นศาลเคนโดศาลอย่างเงี้ยมึงจะเห็นเลยว่ากูต่อสู้เพื่อประชาชนกูต่อสู้เพื่อกูตัวกูเองเยอะมากและนักข่าวชอบลงข่าวนี้เป็นกำลังใจให้ต้องขอบคุณนักข่าวนะฮะที่เป็นกำลังใจในการเวลาที่ผมไปขึ้นศาลนะฮะในการฟ้องใครบางคนที่กูรู้สึกว่ามึงไม่โอเคกับกูนะฮะอ่ะฝั่งมึงอ่ะไม่เคยมีสื่อให้ความสนใจเลยสื่อไม่อยากทำนะเพราะสื่อรำคาญแต่ฝั่งฉันเนี่ยสื่อมาตลอด สื่อมาตลอด เพราะว่า กูถูกไง สื่อก็มาหากูตลอดนะครับ สวัสดีนะฮะคุณจันรอนแดงนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะวันนี้มีเรื่องเรื่องหนึ่ง ปรึกษาหน่อยเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าฉันเปิดไปอ่ะ มันต้องหนักหน่วงกับฉันมากๆแน่ๆเลยอ่ะ มีคนร้องเรียนมา เรื่องของโครงการอสังหาริมทรัพย์ประมาณเกือบสิบโครงการเนาะของบริษัทใหญ่ ใหญ่มั้ง กูไม่รู้กูไม่เคยได้ยินกูไม่ได้อยู่ในวงการอสังหาแต่ เขาให้ไปลงทุน เนี่ยเขาจะเอาพวกแบบว่าโครงการอสังหาเนี่ย มา ให้ลงทุนว่าลงทุนอย่างต่ำห้าแสนและจะได้คืนประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วคนก็ไปลงทุนเพื่อที่จะ ให้โรงแรมนี้มันเกิดขึ้นให้อสังหานี้มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้รับนะฮะปันผลตามที่ บริษัทเนี้ยบอกว่าจะได้ปันผลตามจำนวนการันตีเลยนะว่าจะได้ ดอกเท่านี้จะได้ปันผลเท่านี้ปรากฏว่าคนเนี่ยลงไปมากมายมหาศาลและโครงการสร้างไม่เสร็จโครงการ